ว้าวพี่น้อง
ฮะ ฮะ
ถือว่าสองเลย
เอ็ดว้าว
บาทีเซ็ตดูดูดู
ว้าวพี่น้อง
พี่น้องน้องดวงน้อยคือดวงเฮงแท้
เอ้า
ถูกว่าสองเลย
พี่น้องโอ้ย
พี่น้อง
สบายดีสบาย
สบายดีพี่
สบายดีพี่
ดีพี่
น้อง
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 มื้อนี้กาเฮาสิมาเล่นเกม อี พี สองพี่น้อง
อืม
กาเพิ่มมาหลากหลายสีสันเนาะพี่น้องรู้สึกว่าตื่นเต้นกว่าเก่าอีก
อืม
มื้อนี้กามีมีทั้งเงินกีบและก็เงินบาทเนาะ
หลายเลย
มีแบงค์ยี่สิบ ห้าสิบบาทแบงค์ร้อยแล้วก็แบงค์ห้าสิบพันห้าพัน
อืม
สองพันน้อยสุด ป๊าด
สูงสุดก็คือแบงค์ร้อยเนาะพี่น้อง
แม่น ตื่นเต้นขนาดเลยพี่น้องคือสิคักกว่าเก่าเนาะเพราะว่าหลาย
หลายกว่าอันรอบนั้นพี่น้องมื้อนี้
เดี๋ยวสิให้
หาเงินไปที่สงกรานต์พี่น้องเอ้ย
<laughs>
สาวซุกจ้องอ่าใบร้อยบาทไว้แล้วพี่น้อง
เฮาสิให้คนหนึ่งเป็นกรรมการก่อนพี่น้องมาแล้วจังสลับเปลี่ยนกันเนาะ
อืม
ถ้าใครได้เงินหลายเป็นสลับกรรมการ
อืม เออ
แล้วจังแยกสีออกว่าบ่ให้กรรมการจื้อมาวันนี้ก็สิเก็บอันนี้ออกก่อนพี่น้องให้เฮาจับขึ้นใหม่เนาะ
ทั้งลุมให้กรรมการเปลี่ยนใหม่อีก
จังได๋แบบว่าหึข่อยจื้อแบงค์ร้อยอะน้ำสีหยังเผาว่า
อืมแน่เอาแบงค์ร้อยไว้แล้วเนาะ
เนาะ ไผเนาะสิโชคหมานมื้อนี้พี่น้อง นี่มีหลายกว่าเก่าเนาะอันนี้เป็น อี พี สอง มา
ได้แล้ว
มาพาสิได้จับก่อนมา ยังยิงยาวปากกระเป๋ายิงชุบ
เอาโต่เกียว
นี โตเกียวก่อนคนแรก
อืมอืมโตเกียวก่อนก็ได้
เอาสองคนคือบุชุบ
มาใครจะเป็นอันดับสอง
อ้าว อ่าไม่มีสาวซุกที่โหลพี่
อ้าว
<laughs> มาพี่
น้อง
ให้โตเกียวก่อน
น้อง คนแรกแหกหมานะสาธุขอเฮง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 
ลุ้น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 
สีไหน
สามีสิได้ค่ารถเมื่อฝั่งไทยอยู่บ่เนาะรอบนี้
พี่น้องเอาสีนี้
ผิด
อื
อุ้
มไป
ย
ดีดวงดีเนาะ
แน่แบงค์ร้อยอีกแล้วบ่ไผก็แน่แบงค์ร้อย
ผิด
โอ้
อุ้ยลุ้นลุ้นลุ้นโอม
ย
จับหอบสองเนาะ
แก้ม
ผิด
เฮ้ยพี่น้องบ่มีไผถูกเลยไผเนาะสิได้อยู่บ่เงินมื้อนี้ลิ้นเบิดมื้อนี่
ผิด
โอ้ย
อุ้ย
ผิด
โอ้ย
พี่น้องเขาอยู่ในช่วงเปลี่ยนตัวกรรมการเนาะน้องโตเกียวเป็นกรรมการเพราะว่าเป็นคนดวงเฮง ได้ร้อยห้าสิบบาทแล้วมาวันนี้เป็นกรรมการว่าสิลุ้นสำใดพี่น้องเอา
สาวซุกนี่พี่น้องเอ้ยสิมีสิทธิ์ได้ดิบ่ เบิ่ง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 เปลี่ยนหม่องใหม่คู่กันเลยไปเถอะบ่บ่บ่คู่ดอกนี่
เล็งแต่ใบร้อย
อะไรยังไงอะไรยังไง
พี่น้อง ช่วยกันดู
อย่าบอกนะว่าร้อยปิว
เปลี่ยนไหม
ไม่ร้อย
สาวสุกจะเปลี่ยนไหม
บ่ว่าสิสลับกัน
วางให้มันตรงๆมันยังบ่ตรงปานใด
พี่น้องเอาอย่างนี้เนาะเอา
โอเค
เอาบ่เปลี่ยนบ่เปลี่ยนเอาเอาตามนี้เลยเอาตามนี้เลย
พี่น้องซอยตัดสินเนี่ยพี่น้อง ตามนี้
เอาตามนี้เลย
ไม่ถูกตูดตูดตู
อุ้ย เจ็ดบาทนี่ทางหลังฮู้แล้วเด้อเนาะ
ด ป้าพี่น้องเป็นกรรมการรู้สึกว่ามันง่ายเนาะแต่ว่าเป็นคนลิ้นรู้สึกว่ายากแฮง เพราะผู้ใดสิเป็นคนโชคดี
ว้าย
รวยลูกลงมา
กำลังสิ จำพี่น้องสิจำได้อยู่บ่ล่ะนี่
เอาของ เอาอันนี้บ่เนาะ
ใครจะเป็นคนโชคดีคนต่อไป เอ้ยอุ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 ้ย อุ้ย พี่น้อง อุ้ยบ่ทื่อ
เปลี่ยนเดียวเดียว
เอ้า
เกือบเกือบ
เดียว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 
ไป
ขอได้เงินเล่นสงกรานต์นะเด้อ
ขอในเงินลิ
อู้ ตูดตูด
โป๊น้องน้อยยังไม่ได้เลยเอาลง
บ่ถือ
รวยมาดูเองครับรวยมาดูเองครับแม่
รวยบอกในรวย
อมเพียง
ใบแน่
เมื่อกี้นี้เขาใส่เบิ้งไหนเนาะ
รวยลงมาลูกโอ้พี่น้อง
อันนี้ก็ได้ รวยลงลงลง
รวยไปเบิ่งให้เลยค่ะ
อ่ะยังบ่ถึกเลยนี่ อ่ะตัวนี้ก็ได้พี่น้องอมเพียงอมเพียงอม
รวยลงมาลูกอุ้ย
มารวยมารวย
รวยบอกบ่ลูกหืม
ลงเร็ว เอาตัวเกียว
วางแล้ว
วางแล้ว
ตูดตูดไม่ถ
อุ้ยู
ก
นี่ไปอยู่หม่องใดเด้เนาะ
อืม
โอ้ยรวยไปกวดสอบแล้วอยู่หม่องใด
เรียบร้อย
รวย รวยเละ
ตูดตูดไม่ถูก
อืม
เฮ็ดจั่งใดคือเป็นแบบนี้เนาะ
ยากแหงพี่น้องเอ้ย
ยากแฮง
ก็ยาแทะสิบสิบสิบกว่าสี ไม่ถู
เป็นยังไงกรรมการ
ก รวย
พี่น้อง ถูกต้อง สีเขียวถูกต้องสีเขียวถูกต้องโอ้ยแบงค์ร้อย
อันไหน เอา ร้อยปิวแล้ว
แบงค์ร้อยไปแล้ว พี่น้องเอาลงตัวนะ
สาวซุกไห่นะบาด
เงินเล่นสงกรานต์
พี่น้อง แบงค์ร้อยเหลือสองใบ
รวยลงมาลูกลงมาก่อนลูกมันบังกรรมการนะลูกนะ อุ้ยตูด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 
เอา
ไม่ถูก
ไม่ถูก
ไม่ถูก ไม่ถูก
เราจะรวยพร้อมกัน
โอ้น้องน้อยจังเป็น ดวงดีพี่น้องได้แบงค์ร้อย
เราจะรวยพร้อมกัน
อมเพียงมีก็ได้อ่ะ
อ้าวพี่น้อง
เอาฮะ ใบร้อยของข้า
สาวซุกถือ
เอา
แบงค์ร้อย
ฮะ
ถูกต้องแบงค์ร้อย
ว้ายกำลังลุ้นพี่น้อง
ว้าพี่น้อง
แบงค์ร้อยไปแล้ว
โอ้ยเฮงเฮงมัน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 
แบงค์ร้อย
ปาด
แบงค์ร้อยเรือใบเดียวแล้วใบเดียว
อันนี้ไม่ อันนี้บอถือ
คนสิเมือไทยนะ
โอ้ย
คนจะเมืองไทยได้เงินกีบอีกแล้ว
เอาโลดแบงค์ร้อยไป
ป้าด
ฮะ
น้อง
ฮะ
จะเป็นดวงดีดวงเฮง
ฮะ
เกือบถึงหวยรางวัลที่หนึ่งพี่น้องเอ้ย
ได้แบงค์ยี่
ฮะ
แบงค์ร้อยอยู่นี่แบงค์ร้อยยังใบเดียวตูตู
อ้าว
ด
อ้าว
ไม่ถ
ไมู่ถูก
ก
พูดมันถูกให้กำลังใจเรามาก
ไอ้น้องน้อยบ่บัดนี้
กล่องนี้บ่มีใครสนใจเลยคือสิง่ายอยู่เลย
โอ้ง่ายบ้า
บ่
เอาเลยบาน
บ่มีใครสนใจกล้องน้อย เอาน้องน้อยจัด
เอ้า ปาดพี่น้อง
มีแต่รวย
ไม่ถูก
อ้าว
ไม่ถูกไม่ถูก
สาวซุกเป็นคนพลิกเกมนี้พี่น้องบานนี้โอ้
นี่ อันนี้ก็ได้นี่
ไม่ถ
อ้าวูไม่ถูกอีก
ก
ไม่ถูก
แล้ว
ขนาดจับคนละสองยังยากเนาะพี่น้อง
อ้าวจับคนละสองยังบ่ถูกกล่องเดียวยังบ่มีลุ้น
ตูดตูด
อ้าวโว้ยอืม
จำไม่ได้เลย
ไกลแล้วไกลแล้ว
ตูด
มีแต่รวย
อืม
อ่ะ
ไม่ถูก
ไม่เท่าสุกหาวนอน
ไผเด้สิได้แบงค์ร้อยเนาะพี่น้อง
อมเพียงมานี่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 
น่าก็ง่ายขึ้นอยู่ได้
แม่น
มันยังน้อยได้
มานี่ นี่
ตูดตูด
อุ้ย
อืมอืม
อุ้ย
อืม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 
ว้าว
ตู ด
อ้าว
ไม่ถูกนี่
ตู ด
แต่สุกจำได้ เมืองสีอันนี้บ่มีไฟเอาวะโอมเพียง
อันเขาจื้อได้เขาคือสิถือพี่น้อง
นั่นแหละเขาจื้อบ่ได้ดอก
เขาบ่จื้อ
ตูดตูด
อุ้ยบ่มีไผจื้อบาทนี่ ว่าไผว่างตรงใด มันจะหมดไหม
ตูด
แต่ที่แน่ๆเราก็อุ่นใจแล้วได้แบงค์
ตกแล้ว
มา
ร้อย
กรรมการ
มาเปลี่ยนตัววันนี้ให้สาวซุกเป็นกรรมการพี่น้องมานี่มา
สาวซุกได้ไปร้อยไปเปลี่ยนตัวแล้ว
ได้เป็นร้อย เปลี่ยนตัวแบบนี้
อ่ะเปลี่ยนตัวแล้วพี่น้องเฮ้ย
มันตรงแล้ววะนี่
เบิร์ดแทบบาทนี่สะทุกมาเป็นกรรมการนะเงินเบิร์ดแทบบาทนี่
อืมมาแบบนี้
มาบาทนี้
อุ้ย พี่น้องมันอยู่แบบนี้เองบุกิตมันจะ
สลับเลย
สลับเลยมานี่
มาตั้งไกลกันเดี๋ยวนี้
สลับเลยบาทนี้ หูแล้วว่าบาทนี้
รู้แล้ว
ใครจะได้แบงค์ร้อยอ่ะ
มันต้องเป็นของหลงน้อยเท่านั้น เพราะว่า
โมเมนต์โมเมนต์ถึงแล้วนี่
สงกรานต์ก็ใกล้เข้ามาแล้วนะ
ร้อนมากเลย
มามามา
ร้อนร้อนร้อนอยากได้แบงค์ร้อยอ่ะ
อืมเหลือใบเดียวแล้วบาทนี้
อุ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวชุพเนมเห็นบ่ฮะ
โอ้ยบ่เห็นเลย
เหลือใบเดียวแล้วบาทนี้
หลงยับมายับมาถอยมา
บ่เห็นเลย
เอาหลง <laughs> หลงแบบว่าเฮาได้อะนะ ไม่ห่างกันหลง ถึงแล้ว อ่ะ
มาไปอยู่หลังกล้อง
เอาเลยเอาเลยเอาบ่ยากบ่ยากบ่ยากเอาเลย
กรรมการอยู่หลังกล้องบาทนี้
อ่ะ
ตอนน้องโตเกียวได้บ่เห็นซ้ำเพราะว่า
ตูดตูด
ตูตูเลย
ตัด
บอก
ยังไม่ได้วางพื้นฮอตพื้น
ยังมูลว่าคนพื้นตูตูแล้ว
มันจะช้าเวลา
เออเอานี่
เอาตูดเลย
ฮะ
สลุยตูดตู
โอ้ตูดตกใจเบิด
ด ตูดตูดพี่น้องเอ้ย
เอ๊ะ ลุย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 
เริ่มกันเลย มาลึกกึกกึยมาลึกกึกกึย
มันเลยกึกกึย
ตูดตูด
ลงแล้วบ่มักจับลง
มันเลยกึกกึยตูตูดโอ้
ตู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 ตีด
มาลึก
ฮะ
อุ้ยพี่น้อง
อ้าว แบงค์ร้อย
ปิวแล้วปิวแล้ว
แบงค์ไหน
แบงแดง
ว้าย พี่น้อง
พอได้น้ำเข้า
อ้าวอ้าวอย่ามาไกลทางหน้า
เอาตัวนี้นะลงเฮ้ยพี่น้องเฮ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 ง
ไปแล้วพี่น้องเปลี่ยนเลยเปลี่ยนเลยนี่เปลี่ยนเลยเปลี่ยนตัวเกียวมาเป็นอีกเลยตัวเกียวได้แบงค์ร้อยอีกแล้ว
ไปแล้ว สามี สามีผิดหวังแล้ว เอาให้ลิ้นกันแล้วจังหน่อยเนาะ
เอาให้เพื่อนให้ลิ้นก้อนสัน
หากได้ลิ้นบาทเดียวพี่น้อง
ตูดตูด
เอา บอกให้เขาคิว
แบงค์ใหญ่ปิวแล้ว
ยังแบงค์ห้าสิบ
แบงค์ร้อยปิวหมดเอ้ยมีบ่ได้ใส่
ฮะ
อมมาลึกกึกเกยมาลึกกึกเกยปิวอีกแล้วแบงค์ห้าสิบ
พี่น้องแบงค์ใหญ่ปิวไปเร็ว
ป้าดเหลือแต่แบงค์ซาว
เอาลงตัวหนังบ่ถึงค่ะ
พัน
บอกแล้วว่ารวย
เซตบาทนี้เอ้ยมี
สีไหนเรายังไม่ได้จับ
เขาขนไปรัวๆแล้ว ตูดตูดเปลี่ยนตัวเลยเปลี่ยนตัวเลยตัวเกียวได้สองร้อยห้าสิบแล้วเปลี่ยนเลย
ฮะ เอาตกใจ
ปอดเขาพี่น้อง
เตรียมตัวเปลี่ยนกรรมการแล้ว
มามาเปลี่ยนตัวเปลี่ยนตัว
เอาเปลี่ยนตัวเปลี่ยนตัว
เปลี่ยนด่วนๆเลย
ไปเลยมานี้
เออเปลี่ยนสลับเลยสลับเลย
มาพี่น้องเปลี่ยนตัว
<laughs> เดี๋ยว
รอดแล้วสงกรานต์นี่รอดแล้ว
อุ้ยได้ห้าพัน
ร้อนแล้วได้ค่าน้ำมันได้
ค่าน้ำมัน แห้งหมานแต่ที่แรกแล้วผัดบ่ได้เลย
อ่าต้องอันนั้นเนาะอาถรรพ์เนาะแบบคนลาวเมื่อไทย
ยี่สิบบาท
อื
มันมาได้แต่เงินลาว
ม
สาม สี่
เหลือแต่แบงค์ยี่สิบแล้วนะ
เอาเลยเอาเลยเอาเลย
หืม
แค่นี้ก็จำไม่ได้แล้ว
อืม
เดี๋ยวเดี๋ยวมันสลับเงินบ่ตรง
นั่นแหละมันหลง
มา
จัดการเลย
เขายังไม่เคยวางอันใดเนาะ
พ่อพี่น้องน้องโตเกียวเฮงก็หมู่
นี่
โอ้
นี่
โห
สาวสุกรู้แล้ว
เฮ้ย
ตูต
เอา
โอู้ย
ด
อุตส่าห์ว่ากำลังจะดีใจ
ต้องอยู่แถวนั้นแน่นอน
สงกรานต์นี่เราต้องรอด
ไหม
ตูด
สาวสุกจับเลยพี่น้องจับเลยจับเลยโอมเพียงมาเลยกึกกึยมาเลยกึกกึย
อืม
มาเลยกึกกึย อะไรยังไง
ฮะ
ต
อะไรเอู้า
ด <laughs>
ไม่โดน
ยังเหลือ
คือสิถึกเนาะพี่น้องเบิ่งคือง่ายๆได้
เฮ้ย มาเลยกึกกึย
ตูด
อุ้ย
ผิดอีกแล้ว
ตูดตูดตูด
ฮะ
สองก็ยังบ่ถึงเส้นรถแบบนี้ มาเลยกึกกึย
เกือบแล้วตูดตู้ด
โอ ย
ไม่ได้
เกือบ
เกือบ
โอมเพียงโอมเพียงอ่ะสองพันเออห้าพันก็เอา โมเมน นี่พี่น้อง
ตูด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 
สาวสุกเริ่มท้อแท้แล้วนะเนี่ยที่ได้อยู่วันนี้ ทำไมมันยากจังเลย
นั่น
ฮะ
มันจะล้ม มันจะล้ม เอาเอา เอา
ยี่สิบไปแล้
ยี่สิบเท่าไหร่ล่ะ
วยี่สิบบาท
สามีจับเกมได้ว่าน้องน้อยเคยวางแถวๆนี้ก็เลย
ยี่สิบตัวใดล่ะ
เกือบ
ถือพี่น้อง
เอาลงสีส้ม
ได้แล้ว
โอ้ยได้แล้วมันมีได้ยี่สิบบาทเออ
ได้แล้ว
ได้
ได้สามสิบบาท
ได้สามสิบบาท ตูตูด
เพื่อจะได้สามสิบบาทได้มีจะล่าลอย
อืม
เราสู้กันล่าลอยคือเดียวพี่น้องเลยโอมเพียงไม่เลือกแล้วไม่เลือกแล้ววางไปเลยเนี่ย
ฟาดตัวพี่น้อง
ฮะ
ไปแล้วห้าพัน
โอ้
โอ้ยหาพันไปแล้ว
ย ยังเหลือแบงค์ใหญ่อยู่อัน
มัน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 
ใบหนึ่งพี่น้อง
เอาสีส้มลง
กลับมากลับมา
เกือบ
อืม
ใบซาวแล้วใหญ่กว่าหมู่ตอนนี้
ยังแต่แบงค์ซาวพันพี่น้องได้หลายใบใหญ่ ว้าวพี่น้อง
ฮะ ฮะ
ถือว่าสองเลย
ดปาฏิหาริย์
ถึงมาสองเลยป้า
ป้าดพี่น้อง
เออ
โบนาเสือ
แต่เก้ากล้องเดียวก็ยังบ่เถิกแล้ว
เหลือเชื่อเลย เฮงขนาดเลยพี่น้อง
ถึงสองเลย
ป้าด
เฮงขนาดเลย
เซ็ตบาทีเซ็ตดูดูดู
ว้าว ว้าวพี่น้อง
พี่น้องน้องน้องน้อยคือดวงเฮงแท้
เอ้า
ถูกหมดสองเลย
ว้ายพี่น้องโอ้ยน้องน้อยทำไมเป็นแบบนี้
พี่น้อง
จงไปสองพันไป พี่น้อง
สุดท้ายอุ้ยสาวซุกได้สองพันพี่น้อง
สองพันกีบน้องน้อยหมายตาแต่แบงยี่
มาเบิ่งวันนี้ใครได้หลายก็มูพี่น้องตอนนี้ก็
มามาเมืองไผสิได้หลาย
ตอนนี้ก็จบเกมเรียบร้อย
มาเรียงลำดับเรียงลำดับเลย
น้องน้อยเป็นมหาเศรษฐีสงกรานต์
ใครได้เยอะ น้องโตเกียวได้สองร้อยห้าสิบ
เออน้องนงคือได้หลายกว่าหมู่
ที่หนึ่งที่สองที่สาม
เด้อ
สองร้อยห้าสิบ น้องน้อยได้เท่าไหร่ฮะ
อ๋อสาวซุกที่สอง
ประมาณสองร้อย
สาวซุกที่สาม
เออสาว
สาว
สาว
ซุกที่
ซุกได้
ซุกได้
สาม
ร้อย
ร้อยกว่าบาท
ร้อยสิบบาทพี่น้อง
ได้น้องน้อยได้สองร้อยบาท
สุดยอดเลยพี่น้องเกมนี้ทั้งหมดทั้ง
สี่ห้าหก
ตัวเกียวสองร้อยห้าสิบตัวเกียว
ได้เงิน
อันนี้ได้แปดสิบบาทเออได้แปดสิบบาท
ได้หลาย
ฮอบก่อนไม่หวาได้หลายนะพี่น้อง
แปดสิบบาท
แปดสิบบาท
หกสิบบาทบอกแปดสิบบาท
อันนี้สี่สิบ อันนี้สิบบาท
อืม
สามสี่สิบหกสิบ
เออแปด
อันนี้
สี่สิบบาท
สี่สิบ อันนี้ก็เก้าบาท
สี่สิบหกสิบแปดสิบ
ได้แปดสิบ
แปด
แปด
ได้แปด
สิบบาท
สิบบาท
สิบบาทเออมี
พี่
เมื่อ
ได้หน่อยก็โม
น้อง ป้าดเพื่อสิได้อย่างเงี้ยเห็นเอาห้าเหือไหลเลย
เมื่อบ่ได้ฮอตเฮือนเนี่ย
เมื่อบ่ฮอดค่ารถกับบ่พอ
ฮอตแต่ถ้าแขก
ถ้าแขกกับบ่ห้อย
ค่ารถกับบ่พอ
ถึงทาง
ถึงทาง
ไม่เป็นไรแค่นี้ก็ได้แล้วเติมน้ำมันหนึ่งร้อย
เออพี่น้องเพิ่มมาหลายแล้วเฮ็ดให้เราแบบเหือสัตว์เลย
แม่น
อืม
แต่ว่าก็คักกว่าเก่าได้เพราะว่ามันหลายให้เลือกหลายพี่น้อง
โอ้ อืม
คือมื้อนี้กับแม่หวากับเอ้ยอ้ายเพิ่นบ่ได้เข้าคลิปนำเนาะพี่น้อง
อืม
เอ้ยอ้ายเพิ่นก็กลับบ้านเพิ่นแล้วเพิ่นแบบ มาแล้วฝนตกเพิ่นสิมาเพิ่นว่าเพิ่นสิมาปลูกบักแตงบักถั่วเนาะ
อืม
แล้วก็แม่เพิ่นก็วินหัวมื้อนี้เพิ่นเข้าคลิปนำบ่ได้พี่น้อง
เพราะว่า
อืม
มื้อซั้นแล้วแฮ่งม่วนก็ดีเนาะหลายคน
โอ้ยทำไมว่ามาเพิ่นอาจสิดวงเฮงว่าจ้ะ
เจ็บคอ
อืม
ม่วนลิ้นหลายคน
เพราะอ้ายบ่อยู่
อะไรยังไงนี่
เลือกเอาเลยคนละหนึ่ง
ฉันเอาเฮ้ยหมีเอาตัวเดย
เอา เอา
พอสะซุกคือสิอันนั้นก็
เอา
ตัวอยู่ล่มก่อน
หมู่แท้
อ๋อ
ตัวอยู่ล่มอยู่ล่มกันนี่
ตัวอยู่ลุ่ม
น้ำ
เหมาเลย
มันมีอย่างละสอง
สาลี พี่น้อง
เอาเหมาเลย
เอาไป
อย่างละสอง
ไม่มีใครเอาเลยพะนะ
นะพี่น้อง
นม
ได้แล้ว
นี่
ขอตัวไปกินข้าวด้วยพี่น้อง
พี่น้องเมื่อยไปเติมพลังก่อน
หิวเมื่อยมีแต่คนหิวน้ำพี่น้อง
เอาไปแช่เย็นเออน้ำแข็งเขาก็มี
อืม
ใส่ตู้เย็น
นี
ม่วน่สุดๆเลยพี่น้อง
ไปฮอดประเทศไทยอยู่บ่เนาะ
ไป
ค่ารถ ไปเที่ยวสงกรานต์
ถึงแค่สะพาน
ถึงแค่สะพานก็มาแล้ว
ใส่ถุงไว้ก่อน
อาตะเวนตกเลยได้พี่น้องตอนนี้ค่ะ
เอา
อืม
สิได้ขอจบคลิปไว้เพียงส่ำนี้ก่อนเนาะพี่น้องม่วนหรือบ่ม่วนก็ลองคอมเมนต์มาบอกเฮาเบิ่งเนาะว่าโอ้ยอยากให้มี อี พี สามอยู่บ่พี่น้อง
เฮาลุ้นจนเมื่อย พีสามต้องเปลี่ยนแนวแบบไทย
เนาะ
แม่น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 
เอาอะไรดีคิดซอยกันเนาะพี่น้องว่าเกมหน้าเฮาสิเล่นเกมหยังดี
เปลี่ยนแนวใหม่ๆ วางแผนใหม่ก่อน
เนาะ
ขอไป
สำหรับอืม
ไปนอนนับเงินก่อนพี่น้องเอ้ย
<laughs>
สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอจบคลิปไปเพียงส่ำนี้ก่อนพี่น้องฝากกดไลค์กดติดตามกดแชร์พบพ้อกันใหม่คลิปหน้าเด้อสบายด
สบายดี
ี
พี่
บ๊าย
บ๊าย
น้อง บ๊ายบ
บาย
บาย
าย